แกงอ่อมหมูผักรวมนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสม อ่อมหมูผักรวมนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูสัน น่าจะเป็นสันคอนุ่มๆ พ่อค้าบอกนะคะ อันนี้นุ่มสุดเขาบอกเงี้ยนะคะ แล้วก็ผักรวม ผักรวมก็จะมีบวบนะคะ แล้วก็ดอกหอม แล้วก็มะเขือ นี่มะเขือ จริงๆ เราต้องผ่าแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ จะได้ไม่ดำ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าแป๊บเดียวยายยอยก็จะต้มแล้ว ก็เลยทำแบบนี้เลยค่ะ ก็พริกแกงนะคะ พริกแกงของเรา พริกแกงตำเองนะคะ ก็จะมีหอมแดง พริก แล้วก็เกลือ ตะไคร้นะคะ ตำผสมกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวไปด้วย เพราะว่ามีคนบอกว่าใส่ผงนัวแล้วมันจะตำแหลกดี ยายยอยก็เลยใส่ผงนัวไปพร้อมนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะนะคะ ข้าวคั่วเราไม่ได้คั่วเองนะคะ ซื้อมาค่ะ แบบง่ายๆ เร่งด่วน ก็เลยซื้อมา เห็นไหม เราก็จะไปเตรียมน้ำนะคะ น้ำที่เราต้มไว้เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะนะคะ ใส่พริกแกงลงไป ใส่หมูลงไปรวนให้สุกนะคะ รวนหมูให้สุกก่อนนะคะ โอ้ย แก๊สวันนี้แก๊สไม่เป็นใจเลยค่ะ ปิดฝาไว้สักพัก โอ้ ใกล้สุกแล้ว ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ รวนหมูสุกแล้ว เอาผักที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ วันนี้ใช้หม้อเล็ก แต่ หาไว้แป๊บนะคะ คนสักหน่อยนะคะ นี่บวบเราจะไม่ปอกเปลือกนะคะ จะได้ความกรอบของเปลือกบวบนิดนึง บวบค่ะ แบบผัดๆ เสร็จแล้วใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วที่เราเตรียมไว้ น่ากินไหมคะ <laughs> ทำเองกินเองค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่เนาะ รอให้ผักสุกอีกสักหน่อยนะคะ ผักสุกแล้วค่ะ สุดท้ายผักชีลาวนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ใส่แล้วไปเลยค่ะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ คนๆ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แกงอ่อมหมูผักรวม ฝีมือยายยอยนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ ทำเองกินเอง <laughs> นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ